สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มื้อนี้ก็อยู่นำอิ๋วนะคะ ที่ช่องอิ๋วสายหมอ channel นะคะ มื้อนี้อิ๋วมาพาเบิงสวนผักของแม่เลานะคะ เพิ่นปลูกนะคะ ของแม่บน ปื๊ดมดแดง นี่ค่ะ คือเพิ่น เพิ่นขายไปแล้วนะคะ สองหนานค่ะ เบิ่งเนี่ยค่ะ ผักคะน้าเนาะนี่แม่
ข้างหน้า
ผักคะน้าแล้วก็
ข้างหน้าแล้วก็ตุ้งตุ้ง
ปะกะกวางตุ้ง ผักกาด
ตอนที่
ผักกาดหินก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีค่ะ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งนะคะ ยามมื้อเช้าบรรยากาศก็จะดีแบบนี้ล่ะค่ะ ปลูกผักไว้ทุ่งนานะคะ ก็จะได้ทั้งน้ำหมอกนำนะคะ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งค่ะ อันนี้ผักม่วนแม่เลาตัดแล้วนะคะ นี่ เลาสิเอาไปส่งนะคะ
ไปกันเนี่ย
ออเดอร์ก็มีนี่ค่ะ ยามมื้อเช้าเลาก็ไปส่งแบบนี้ล่ะค่ะ นี่ ตัดผักแล้วก็ไปส่งนะคะ ที่นี่บ่แม่นเมืองเหนือนะคะ เป็นจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ ผักแบบงาม เดี๋ยวพาน้องอาคิน น้องอาคิน น้องอาคินก็มานำนะคะ เทิงอุ้มตอนนี้นะคะ เบิ่งแหน่ค่ะ สะออนหลายนะคะ เบิ่งแหน่ค่ะ ผักกาด แม่เลาไปส่งของแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ผักบัวม่วนแล้วหยวนไปขายแล้วนำนะคะ ปุ่นทั้งปุ่นกับสลัดกำลังปลูกขึ้นมาใหม่ค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะ เพิ่นตัดดอกมันไปแล้วเด้อค่ะ ไล่ตัดดอกเขาไปขายแล้วค่ะ แบบงาม มัดละสิบบาทค่ะ มัดบักใหญ่หนึ่ง นี่ค่ะ ลวกกินแซ่บใหม่ๆ นี่ค่ะนี่ นี่นะค่ะ ครับผม โอ้ยโอ้ย ผักแย่บน เดี๋ยวแม่พายางเบิ่งผักแย่บนก่อน นี่ค่ะ เมื่อเช้าเพิ่นก็ตัดเขาไปขาย โอ้ มื้อหนึ่งหนึ่งก็ได้หลายบาทเด้อค่ะนี่ เป็นรายได้หลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วนะคะ บ้านเฮาค่ะ นี่ค่ะ ว้าย ครับ อันนี้เป็นคะน้านะคะ ยามนั้นแม่เราก็ตัดเข้าไปบู๊ดใบแบบ เป็นตาพัดเนี่ยนะค่ะ นี่ผักบัวเพิ่นค่ะ นานผักบัวเพิ่น มีแต่ผัก นี่ค่ะ ผักกาดกระจร โบ่งไว้นะคะ แล้วก็เกิดขึ้นมาจั่งซี้งามๆจั่งซี้แล้วก็ตัดไปขาย นี่ค่ะ ผักกาดหินเพิ่นคือนี่ เพิ่นก็สิมัดเด้อบัดนี้ นี่ค่ะเบิ่งแหน่ หย่อนหย่อนแล้วก็มัดไปขายเด้อบัดนี้เพิ่นหดผักแล้วยามมื้อเช้าพี้ค่ะ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งอีกนะคะ อืม น้องอาคินมาถ่าย YouTube ครับ พู้นแต่สะออนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบงไว้ยามนั้นมันก็แดดเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยต้องเอาผ้าสแลมสีดำมาคลุมไว้นะคะ แต่กี้มาแม่เลาปลูกผักบุ้ง เลาเก็บไปละค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งแม่เลาเปิดร้านกับข้าวนะคะ เปิดร้านอาหารค่ะ โอ้ เลาเจาะบาดาลอยู่นี่เลยตัวนี้ ตรงนี้จะเป็นผักบุ้งนะคะ ค่ะ พู้นน่ะเพิ่นเอาดินมาถมอีกแล้ว เพิ่นสิปลูกขึ้นไปอีกคือ นี่เป็นนานผักบุ้งเพิ่นนะคะ เพราะว่าแม่เลาก็มีร้านอาหารนะคะ ขายส้มตำในเมืองค่ะ เลาก็ปลูกไปให้น้องนะคะ นี่จะเป็นผักบุ้งที่แม่เลาเพิ่งหว่านขึ้นใหม่ค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นนานผักบุ้งนะคะ ปุ่นเลาแก่ดินมาใส่ไว้แล้ว เลาคือสิปลูกไปอีกบ่จัก นี่ค่ะ เบิ่งนะคะ งามหนึ่ง มองไปไกลๆ อาคินเห็นไหม นี่ค่ะ ประมาณ ครับผม เด้อ ฮะ มีไก่จุกด้วย งามไปงาม บรรยากาศดีนะคะยามมื้อเช้าถ้าเราตื่นมาเห็นอิหยังเขียวเขียวจั่งซี้ มันก็เป็น แบบว่า เอ่อ ได้ ธรรมชาตินะคะ มันเหมือนธรรมชาติบำบัดอย่างหนึ่งเลย ใช่ ใช่ไหม อืม ใช่ ผักยายบนสวย สวยมากๆเลย ผักซี่นะคะกำลังเกิด อืม ยายบนตัดผักไปแล้ว โอ้ย งามแต๊ๆ ผักยายบนงามแต๊ๆ เพิ่นตัดไปแล้วนะคะ นี่ งาม อืม แม่พาถ่ายรูปแป๊บนึง นี่นี่อุ้ย อืม ผักยายบนสวย อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยสะออนขนาดเด้ ขนาดยายบลสวยจังเลย เบิ่งเนี่ยค่ะ เป็นตาพัดเนาะ เป็นตาพัด แบบใหญ่ต้นใหญ่แห้ง แม่เราตัดดอกไว้ขายแล้วนะคะ ที่นี่อยู่บ้านนาหมอม้านะคะ อันออกมาสัมผัสแม่เล่าว่าท่านนะคะ แม่เราไปขายของค่ะ เราไปขายผักกันนะคะ อุ้ยเนี่ยค่ะ งามแห้งค่ะ โอ้ยลูกก็อยากลงเล่นดินไปเนี่ย เอ้า <laughs> นี่นะคะ สวนผักแม่เรานะคะ แบบงามบรรยากาศดีดีนะคะ <laughs> นี่ค่ะให้เบิ่งนะคะ บรรยากาศดีแบบนี้นะคะ เฮาก็สร้างขึ้นได้นะคะ ทั้งได้เงิน ทั้งได้ความสุขนะคะ พอเห็นผักที่เฮาปลูกงามๆขึ้นมานะคะ เบิ่งผักชีเพิ่นนะคะกำลังงาม เนี่ยค่ะ ที่นี่สวนผักแม่บลเด้อค่ะ ฝากอุดหนุนแม่ได้เด้อค่ะ กะจังใดกะขอบคุณแปลงสวยๆแปลงนี้นะคะ พิกัดกะอยู่บ้านนาหมอม้าอำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ถามไปไทยมากกะถามสื่อ สวนผักแม่บลอยู่ไสข้าเจ้าก็สิบอกนะคะ ขนาดกะงามๆแบบนี้แหละจ้า สวัสดีค่ะ